มาแล้วนะนักเรียนของเรานะฮะวันนี้มาเป็นลำดับที่สามนะฮะ ลำดับที่หนึ่งนะฮะน้อง ลำดับที่สองนาเดียตอนนี้ไปซื้อน้ำ เอ๊ะทำไมมีเสื้อสเวตเตอร์สีแขนยาวสีม่วงด้วยอ่ะ
มีตั้งนานแล้วนี่
โอ้ยสวยอ่ะ อยากได้เสื้อสีม่วงอ่ะ
ดู หมดแล้วไปจะหมดแล้ว
พี่โอมยังไม่มาไปไหนนะ
ผมบอกมานานหน่อยพอดีนั่งโซกับเพื่อนอยู่
นั่งเสเออก็จริงอยู่เห็นอยู่กับเพื่อน
นั่งโซกันอยู่
พี่โอมไปไหนนะ
นี่ ถ่ายรูปรวมก่อนจบ
อ๋อ
อ๋อ
ก่อนแยกย้ายถ่ายรูปรวม
ที่มหกเขาไปตั้งสแตนถ่ายรวมกันน่ะเหรอ
ใช่ไปถ่ายรูปรวมกัน
แล้วนานแค่ไหนทีนี้
บอกกลับก่อนเลยเลยบอกให้กลับก่อนเลย
ก็อาจจะประมาณห้าโมงหกโมงนั่นแหละ
เดี๋ยวรอนาเดียไปซื้อน้ำ
หึ
เอาน้ำไหม
อืมไอ้ ไม่ต้องครับ
ก็ ถ้าจะเอาน้ำก็ต้อง โค้งไปตรงมุมนู้น
ไปซื้อเซเว่นก็ได้
มีตังค์เท่าไหร่จะไปเซเว่น
ซื้อเซเว่นก็กี่ล้านนะ ซื้อเซเว่นได้กี่ล้านล่ะ
ฮะ มีตังค์เยอะเหรอจะไปเซเว่นนะนี่สิบบาทเองนะจริงเหรอสิบบาทเหรอเนี่ย เออทำไมได้เยอะจังอ่ะ
สนใจเข้าเซเว่น
แก้วใหญ่เลยนะน่ะสิบบาทอ่ะ
ไปซื้ออะไรในเซเว่นกินดีกว่า
ล่ะ
ใช่ นี่ว่าตังค์มันเหลือ
เหลือเท่าไหร่
พันสอง
อะไรเหลืออะไรเยอะแยะ
แต่ถ้านักศึกษา แม่ว่าใช้ไปก่อน
อ้าวเหรอ
ก่อนปีเทอมแล้วในวันใช้แล้ว แต่นั่งคุยกับเพื่อนวันนี้สนุกมากเลย ผมรออยู่ว่าพี่เสือมาอย่างนะผมนั่งรอผมนั่งคุยกันก่อนเลย
เขาก็ส่งข้อความไปบอกแล้วไม่ได้อ่านอ่ะอ่านไหม
ใช่ไม่ได้อ่านครับผมก็แบบมันจะดับ เครื่องมันดับเพื่อแบบออกมาปุ๊บอ้าวพี่เสือไม่มาโทรหายังไงดีผมไม่รู้ว่าไม่ไม่ทักไม่ไม่คุยเลยไม่โทรศัพท์เลย ไม่ได้เปิดเลย ผมนั่งคุยกับเพื่อนอย่างเดียวเลย
อยากไปไหนปิดเทอม
ผมไปสยามสวนสยาม
หึ
สวนสยาม
สวนสยาม สวนสยาม เคยไปหรือยัง
ยังไม่เคยครับ
เคยไปแต่ดรีมเวิลด์
ใช่
เป้าหมายคือไปเล่นเครื่องเล่นใช่ไหม
มันมีสวนน้ำยังไงมีห้องน้ำไง
อืม
แล้วแม่บอกว่ามันอันนี้ไปหน่อยมันเก่าไปแล้วลูกควรจะไปสวนน้ำใหม่
สวนสยามมันเปิดมาน่าจะสี่สิบปีแล้วมั้ง
แม่บอกเดี๋ยวเราไปสวนใหม่ลูกเขาเพิ่งเปิดใหม่ เลยว่าโอ้ ไปเถอะแม่ ไม่อยากไปสยามเลยเอาจริงๆอ่ะเพราะมันอาจจะมีอะไรเยอะกว่า
อืมเปลี่ยนแผน
อ๋อเสือรอรับเด็ก
เปลี่ยนแผนแล้วบ่
ๆครับเปลี่ยนแผน
วันนี้เป็นวันอะไร
<laughs>
วันนี้เป็นวันอะไรก่อน
ก็ก็บอกอยากจะบอกอยู่ว่าที่นาก็อยากมีคนคนเต็มเต็มหน่อยก็ไม่มีแล้วเนาะ แต่ละคนก็พอกระเทินโอ้ยเนาะ
พอกระเทิน
เขาปันกันมาโหลด
ซ้ำเดียวกันไปเบิด
สิเดี๋ยวหัวขวัญซะดอกวะ
ข้อยก็บ่ได้บอกเจ้าข้อยหูจักอยู่แต่ข้อยก็บ่ได้บอก
ค่อยก็คิดว่าคุยกันแล้วค่อยยินไลน์ลุงเด้งมาอยู่นี่นะมาสั่นว่าเสือก็ไปพอดีไอ้เราก็นึกว่าดู เห็นเสือไลฟ์สดอยู่ไปสกลนครมาสั่นว่า ก็เลยโทรบอกลุงลุงก็ถามหาเสือถึงหรือยังมาสั่นลุงก็ได้ ป้าก็เลยบอกลุงดูไลฟ์สดเสือสิมาสั่นว่าอยู่ใส่สกลนครน่ะ <laughs> เบิดคำสิเบา <laughs> หอนหอนนี่เป็นหน้าต่างเบิดได้หอนหอนนี่ อ้าวอ้าวตามนั่นแหละรับลูกรับหลานถูกต้องแล้ว
โอ้คือมีเฮอเสือไปเอาเฮอโทรศัพท์เนาะป้าไทยบ้าน
จะส่งมาเหรอ
อืมซ่อมมาอยู่อันบ้านนอกเขาเฮอโทรเฮอไปเอาแล้ว
วันนี้ที่อะไรวันนี้
มื้อนั้นค่ะบอ
เนอะ
มื้อนั้นค่ะบอ
เออไปเมื่อไปเมื่อวานนี่บอกให้ไปนะแล้วเขาพัดไปเอามื้อเช้านี่พัด
ทำไมเราไม่แกะไข่กุ้งเธอ เรากินโปรตีนด้วยนะ
ว่ายังไม่เสร็จเขาว่านะ
ป๊าดแกะไข่แพร่ง
เอาทีละอัน
แกะที่ละอัน
แกะแล้วพี่น้อง
แกะแล้วนะคะเราเขาไม่เคยกินเลยนะ
อันนึงอันอันอันนึงนะจงไว้
ใครสิเคย
จงให้ให้เด็กน้อยซะอันนึง
เออ ลูกก็จะกินเป็นบ่ยาย
เอากินไม่เป็นบ่
เจ้าก็ได้
ไปที่เคย ไปที่เคยกินบ่
ไว้ไว้ตัวนึงก็ได้
เอาอันนึง
เขาเคยกินแต่หนึ่งเขาไม่เคยกินปิ่งที่เรือไหน
บ่
นี่ก็เทื่อแรกของข่อยกันเนี่ยข่อยอยู่ก็กอกก็ได้
เออเฮานึ่งกินอยู่แต่ปุ่นนะแต่ว่าอันนี้พัดปิ้งหอมเขาว่าน่ะแล้วมันนึ่งมากินเลย
เคยบ่ปิ่งเทื่อแรกในชีวิตข่อย
แต่ว่าไม่เคยเลยล่ะ
เอ้าตัวไม่เอาเกลือโอ้ลืมเกลือมา
ผู้ใด ผู้ใดเป็นผู้ห่อคือห่อค่ะ
บ่ได้ ข้าวนี่แล้วห่อ
ต้องเกลือต้องเกลือมาคารุนเนาะมันสีเข้มๆเนาะ
ต้องใส่เกลือพร้อมบ่ อ่าน
เจ้าบ่เว้าไปสั่งยามนี้
นั่นละก็กระลืม
ย่างสามรอบอะไรปูก็ได้ที่ตัวสาดมันมันจอยไปคั่วมันไก่เนี่ย
แม่นอีหลี เคยอยู่โพน
แม่ดา
มันสุกอยู่ไปเอง
แม่ดาน้อย
รู้ อันนี้ได้กินได้กินหยอนมันเลย
ซุก ซุก ลูกแต่มาผู้
แต่มันก็หอมอยู่ไหน
หอมหอม
นี่
มันหอมแบบหอมใบตองพร้อมเลยหอม
อะไร
เผึ่งพร้อม
อืม
กินได้ไหม
มันจำประสันว่าจำเจียวบ่
จำเจียวเลย
เออมัน นัวอยู่
มันนัวอยู่
นัวอยู่ มันมันอยู่
อืม มาพี่น้องกินข้าวกับไข่เพิ่มจำปลาแดก
เอาลืม ฮันเดี๋ยวว่านางกินผู้เดียวเฮา
กดแล้วบ่
คนจะได้ของเฮาน่ะ
แล้ว
มันจะเห็นหงบ่บุนี่ กินข้าวไต่หงใหม่
กินข้าวปลา เนาะ ปลาทั้งหมด
ปลาทั้งหมดปลาข้าวมันนี่
กินกับปลา
ปลาคอมมิวนิสต์
กิน กินข้าวปลา
กินข้าวปลา อ๋อกินข้าวปลา
มันมันหอมๆเนาะ
อืมหอม เราจงมาให้พุญญาพลเสียหยังมา ห่อน ห่อนแมลงพอดีกินข้าวพอดี
สรุปถ้าเดี๋ยวนี้เขาบ่มีผู้ใดไปได้เจอ
แล้วเขาเจอไม่ได้เจอ
นะเขาจะแล้วก็ปิดบังเขาบ่
ถ้าเขาเล่นลับบี้กันหรือเขาเล่นอันนี้คอนเทนต์ยาวบ่
จัก
คอนเทนต์ยาวนี่ตามหากัน
ตามหากันเนาะ
ตามหาจนโต
โอ้คำข่าวมันเจือนพุ่นน่ะเพิ่นจำแต่เพิ่นจำเฮ็ดหยังดอก กะบิกินจังซี่ตัวเขาบิ กินจังไดวะ กินแล้วมันสิแตก สแตก
แบบ
ผู้ใดเอามาก็เอามาจะใส่นั่นน่ะ
เคย
เคยยาสิ อยากเป็นก้อนกับปุ๊ น้ำมัน ฮะใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่บะหม่าเบา
ตรง
ถ้าหยำเลยมันจะมันมันหอมหอม ลองเบิ่ง
อันนั้นเป็นห้างเพิ่งอ่อนเขาก็เลยว่า ปิ้งกินมาแซ่บ
เราแค่เป็นไข่อยู่เนาะ
อืม
โปรตีนล้วนๆ ลวกผักน้ำจำแจ่ว
บ่เมาบ่เมา
มา
กิน